สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนกำลังมารับเอาน้อง ในกิ่งไปในเมืองพี่น้อง เออมื้อนี้บ่าวเพิ่นสิพาน้องไปในเมือง ไปซื้อชุดเผ่าม้งเนาะพี่น้องเนาะ เออหลังจากที่ว่าเห็นนะ มื้อนั้นน้องอ่ะมื้อบุญกินเจียงเห็นน้องอ่ะแนมเบิ่งเอื้อยๆแล้วก็เบิ่งหมู่ เบิ่งเพื่อนๆของน้องนั่นแหละ ได้แต่แนมเบิ่ง น้องคงจะอยากได้ล่ะพี่น้องในใจ เดี๋ยวเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิพาน้องไปเลือกแล้วก็ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า มัน สิเป็นแบบใดสิได้สุดแบบใด มื้อนี้อ่ะบ่ให้น้องไปโรงเรียนมื้อนี้ ในกิ่ง ว่าเพิ่นบอกบ่ต้องไปโรงเรียนเด้อว่าเพิ่นบอก เพราะว่าน้องอยู่อนุบาลพี่น้องเอ้ย อนุบาลก็บ่เป็นหยังดอกบ่ส่งผลหยังดอกปีหน้าให้น้องขึ้นปหนึ่งเลย สิได้ในกิ่งอยู่ไส ในกิ่งเฮ็ดหยังฮะ เก็บขี้เหงื่อ เก็บขี้เหงื่อบ่ โอ้เก็บขี้เหงื่อมาใส่ไฟ เก็บขยะ อันนี้ หูความเนาะเก็บขยะเอ้ยเมยเก่งบอกแล้วนี่ เอ้ยเพิ่นเฮ็ดซอยเอ้ยเมยเก่งเอ้ยเมยเก่งก็เฮ็ดคือกัน นี่กำลังเก็บขยะอยู่ อ๋อเอามาทิ่มอยู่พี่ขยะบ่อนทิ่มขยะอยู่นี่ เก็บใส่ไฟมันหก เออต้องแบบนี้มันจังแม่น เฮือนเฮามันจังสะอาด โอ้น้องในกิ้งดังไฟไม่อย่างน้ำอย่างนี้ในกิ้งต้มอย่างนี้ ต้มอย่าง
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ ต้มน้ำไว้กินบ่ เออเอาสบายดีเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะมื้อนี้ไปน้ำไอ้เพิ่นเนาะ ไอ้เพิ่นสิพาไปตลาดไปบ่
ไป
ไปเนาะ โอ้นี่เด้น้ำต้มเอ่อต้มไว้กินพี่น้องเด้ เขาเจ้ากินน้ำต้มเด้ เออน้องๆนี่ น้องๆเผ่าเผ่ามงเผ่าอิวเมียน คนส่วนเผ่าเขาเจ้ากินน้ำต้มพี่น้องเขาเจ้าบ่ค่อยกินน้ำดิบดอก ดีละกินน้ำต้มต้มกินมันดีกว่า ปลอดภัยกว่า กินข้าวหรือยังเจ้าฮะ
บ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินเนาะ ไปกินน้ำไอ้เพื่อนเนาะ ไปกินอยู่กับไอ้เพื่อนเนาะ ในกิ้งเนาะ เมยกิ้งเฮ็ดหยังมื้อนี้เมยกิ้ง เมียนเฮือนบ่
ต้มน้ำเดือ
เมยกิ้ง เมียนเฮือนเมียนซาด ทำความสะอาดบ้านพี่น้องเอ้ยรอบๆบ้าน ฮู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเอื้อยซอยอ้ายเด้นี่คันคันแม่นพาเฮ็ดแล้วเฮ็ดนะนี่นะคันแม่นพาเราเฮ็ดเวียกแล้วเราเฮ็ดคันบ่พาเราเฮ็ดเราก็มันก็เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใหญ่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอันนั้นเวลาเฮ็ดหยังน้องมักสิซอยบ่พาเฮ็ด
อีโรต้องอ่ะบ่เฮ็ดเขาเลย
บ่บ่เฮ็ดข้าว
บ่เฮ็ดเขาให้กิน
บ่เฮ็ดข้าวให้กินอ๋อ
บ่ค่อยเฮ็ด
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็น
อืมอีโลตอกบ่เฮ็ดข้าวให้กินแล้วค่อยเฮ็ดว่าซั่นเราว่าเราเฮ็ดเป็นแล้วว่าอีโลตอกคืออ้ายเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นเอิ้นอีอีอีโลตอกแต่จักหัวเนาะตอนนี้ก็เวลายามเช้าพี่น้องเจ็ดโมงกว่าตอนเช้าไปไหนกิ้งเมื่อนำอ้ายเนาะไปตลาดเนาะเฮาเนาะไปเตรียมตัวไปไปเตรียมตัวเด้อเจ้าสิใส่สุดนี้ไปเลยบ่ใส่สุดแบบนี้ไปเลยบ่โอเคนี่พี่น้องสุดแบบนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องสิแปลงร่างมื้อนี้บ่าวเพิ่นสิพาไปแปลงร่างก่อนถุงอ้ายบ่แม่นบ่โอ้เอาไว้เอาไว้ใส่เครื่องใส่ของแล้วเอาไว้เลยบ่ดอกอยู่เฮือนมีหลายอยู่ถุงกระสอบนี่ใส่สีชมพูมื้อนี้เนาะรองเท้าก็สีชมพูเสื้อก็สีชมพูพี่น้องเอ้ย <laughs> ไนกิ้งเกือบเปลี่ยนไปสามคู่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สมิธน้องย่างถูพื้นย่างถูตีนแบบว่าเอาตีนถูพื้นย่างแจ๊กแจ๊กแจ๊กไปนะมาเพิ่นก็เลยสอนใหม่บอกใหม่บ่ให้ย่างแบบนี้พื้นลุหมดเกือบทางทางนี้เกือบยังดีได้แต่ว่าส้นน้องอ่าส้นส้นตีนอ่าลุมาละน้องบอกเพิ่นบอกน้องใหม่น้องก็เลยอ่าเฮ็ดใหม่ก็เลยใส่ได้โดนแน่คู่นี่หมดไปสามคู่ละไอ้โลต็อกหากับคู่เดียวยังบ่หมดไปย่างย่างเอาได้เฮาย่างเอาได้เฮาย่างเอาเนาะ <laughs> บ่หยอกรถจอดอยู่พุทธตอนนี้เบาเพลินก็เอามาเฮือนเบาเพลินแล้วเออไปใส่สุดงามก็ต้องถูเกิบถูแข้งถูขาให้มันสะอาดให้มันงามๆซะก่อนจึงไปใส่สุดงามพี่น้อง <laughs> อืมได้แล้วบัดนี้มันมันได้แล้วสะอาดแล้วแต่เก่ามักใส่เกิบว่าบ่ถูกข้างได้พอเพิ่นสอนให้เปลี่ยนใส่แล้วก็เลยได้แล้วบัดนี้ใส่ถูกข้างแล้ว สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเลยตอนนี้อยู่กันครบหน้าเลยพี่น้องมีทั้งนายเก้งมีทั้งเบิร์นโตเวิร์นลี่มื้อนี้ว่าเพิ่นสิพาน้องไปเลือกเสื้อผ้าไปซื้อเสื้อผ้าเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเอ่อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะให้บ่าวเพิ่นมาให้บ่าวเพิ่นไปซื้อ ซื้อก้อนพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังบ่าวเพิ่นก็สิไปซื้อซื้อให้ให้น้องก้อนแล้วก็มีน้องนายเก้งนี่สิไปเอาชุดม้งน้องนายเก้งนี่โอ้เบิ่งมือนี่จะเป็นสัตว์มีแต่ห้อยมีดห้อยพระใส่มีดเล่นมีดเล่นผ้าแล้วนี่นี่เด้สีขาดแล้วนี่
มือเจ็บ
<laughs> มือแตกสิพาน้องอ่านายเก้งไปเบิ่งสุดมงแล้วก็พาน้องอ่าเวินโตไปซื้อกางเกงซื้อส่งยีนเอาคนละโตเนาะแล้วก็ของน้องเสียงเฮนำสามคนไปตอนนี้เพื่อนก็สิเตรียมตัวไปแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปไปขึ้นรถไปก่อน Let's go โอ้โหพูดพูดหลายแท้โอเค ตอนนี้บ่าวเพื่อนมาฮอดตลาดแล้ว มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตลาดของเมืองไชยบุรีเป็นตลาดใหญ่เลยตลาดใหญ่ของเมืองเลย
พี่ไปอ่ะพี่ไปอยู่แซ่พี่ปา
มีน้องฟาร์มมานำมาเนี่ยหัวหน้าแก๊งอันนี้ลูกกระจอก <laughs> ลูกกระจอกสาวฟาร์มอ่ะไปเองไปผู้เดียวเลยได้เดี๋ยวนี้เก่งแล้วได้นี่
ตรงไหนนะตรงว่าเดี๋ยวก็ตรงเบอร์ตรงนอมหน้าพอดีอาจารย์แค่คอน่ะตรงไหนพอดียิ่งดาวล้มตรงจูฮัดฮัดช่วงนี้เริ่มยากไงเริ่มนี่ก็ยืดเริ่มนะว่าเป็นหอว่าจู้จู้มันโจโกงไปจู้มีงานเออจู้มีงานน่ะหนูนั่นนะ
อันนี้เป็นผ้ายืดเนาะ
เออยืดงานไทยตั้งอันนั้นนั่นนะอ่านั่นเนาะโอ้เดี๋ยว
ได้มาแล้วตัวหนึ่งของน้องวันลี
เนี่ยนั่นน่ะของอันไอ้นายดู
ของน้องวันโต
แล้วอันจักปีก็อาจารย์กองก็สิบปีอ่ะ
ออก
ดึกตึมก็บ่ได้ติเสือนะ
สองแสนสองแสนสาม
ถ้าเอาไปลองแล้วอันบ่พอดีแอลเนี่ยมาเปลี่ยนได้บ่
ได้แท้
ได้ได้แท้เนาะ หนึ่ง หนึ่ง สอง
เออให้ละเอียด
สาม สี่ห้า
อันเป็นอะไรส่งนะ
หก เจ็ด เจ็ดแสนเต็มเลยเนาะ อาจจะนะ
แล้วของน้องเด็กเป็นอะไรส่ง
มันอ่า
คือว่าเอาเบอร์เก้า
มันมันเสาเก้าครับ สามสิบเอ็ดใหญ่โพด
อันนี้
เท่าไหร่
สอง
สามสี่แสนเนาะ ห้า
อ่า
หก เจ็ด โอเค
ได้แล้ว
ครบแล้วนะ
ขอบใจ
โอเค ทั้งหมดเจ็ดแสนสามโตเนาะของน้องเวินโตเวิร์ลี่แล้วก็น้องเซงเฮไปบัดนี้เราสิพาน้องอ่ะไปซื้อสุดมงบัดนี้ <laughs> น้องไนกิ้ง
เอ้ยตอนนั้นอาณาแสนเก้าสิบห้า
สบายดี กลับมาอีกเทื่อนึง อยากให้เจ้าอ่านหาสุดแบบนี้นี่มีป่ะสุดแบบน้องคนนี้
เออ ตัวนี้หมดแล้วส่วนนี้ยังบ่ได้ตัดปันดาวยังมีอยู่
เมื่อเมื่อแล้วแต่แต่ว่าเนี้ยแต่ว่าบ่ได้ตัด
โดย แม่น
ของน้องผู้นี้นะผู้น้อยนี่
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเนาะ
เออใกล้หมดเอ่อมากินเจียนนี้ยังบ่ได้ตัดเทื่อ
อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งร้านอื่นถ้าเกิดว่าบ่มีค่อยสิมาสั่งให้เจ้าตัดให้เด้อ
โดย
ได้เนาะ
ได้
โดยโดยไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านร้านร้านใหม่ ถ้าเกิดว่าบ่มีแล้วจั่งกลับมาอีกเออร้านนี้ก็ขายสุดมงเด้มีมีมีสุดแบบนี้บ่สุดแบบตัวนี้
เออ บ่มี
สีม่วงนี่บ่มีเนาะ
อืม
อ๋อโดยขอบใจ
มาเอาตอนกินเจให้ได้
สุดสุดมงหมดแล้วเฮ็ดได้บัดนี้บ่มีฮะ
บ่
บ่เอา มันบ่มีแล้วเฮ็ดได้ฮะ
มีแต่มื้อหน้าเนาะ
เอาแนวใดมันบ่มีแล้วนี่สุดมงนี่
บ่มีก็บ่เอา
บ่มีก็บ่เอาแล้ว ถ้ามีอยากเอาบ่ถ้ามีอยากเอาบ่คันมี
เอา
เอาเนาะคันมีเนาะเออซั้นอัน เอาแนวนี้ซะ สั่งให้ตัดให้ได้บ่
ได้
ประมาณจักมื้อ
บ่ฮู้ทุกข้อ
หรือว่าบ่ซั้นก็เอาเบอร์กันไว้แล้วก็ เจ้าก็อยู่เรือนหั้นตลอดเนาะ
เอออยู่เรือน
เอาลงไปถามเจ้าก็ได้เนาะบัดแล้วก็เฮาเฮาอยากได้แบบแบบแบบนี้เอออยากได้เอาแบบนี้เลยนี่
อันนี้อันนี้นี้เลยเนาะ เจ้าเบิ่งก่อนเด้อ
นี่มาเพิ่นจะสิเอาสุดนี้ให้น้องแต่ว่าต้องได้สั่งตัด เพราะว่าบ่มันบ่มีพี่น้องเอ้ยไป เอาหยังน้อปลอบใจมื้อนี้มามื้อนี้บ่ได้หยังซ้ำคนผู้น้อยนี่ เอาหยังปลอบใจดีโอเค ได้แล้วได้คู่นี้ ใส่เบิ่งดูฮะนี่เลย เป็นแบบนี้เอาไว้ใส่กับเอ่อไว้ใส่กับสุดเผ่ามงเอ่อสุดเผ่ามงมาเพิ่นสร้างแล้วไปอันนี้ก็คือของปลอบปลอบใจเนาะของปลอบใจน้อง ของปลอบใจน้องในเก่ง <laughs> จังได๋สิเครียดมาบ่ได้หยังเลยติดมือเมื่อเนาะ แต่ว่าสั่งสุดไว้แล้วสุดมงสุดสั่งไว้แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะสิติดต่อกลับมา ตอนนี้เราไปหากินข้าวก่อนบัดนี้
นี่เราค่อยมาแทงเงินก็ได้อยู่
อ๋อโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวถ้าถ้า
อันคันว่าถ้าว่าราคาเขาได้เราจะให้เจ้าเนาะ
โดยโดย
มาตัดได้เราไปตัดให้
โดย
ได้ไหนนะ มือมันพาในเรามา
โดยไปเฮา โอเคขอบใจเด้อขอบใจอีกเทื่อนึง ไปทางนี้ เออก็ได้ห้านนี้ <laughs> ห้านสุดท้าย ได้ห้านนี้เป็นคนตัดให้พี่น้องเอ้ยเราว่าเราสิตัดให้ ถ้าเบิ่ง แล้วก็อีกอย่างก็เฮือนของน้องไนกิ้งกับอ่าคนเมื่อกี้นี่ก็ติดกันเราอยู่ติดกันเด้เป็นคนบ้าน บ้านเดียวกันบ้านบ่าวเพิ่นนี่ ก็พอดีเลยพอดีอ่า ถ้าเกิดว่า นั่นเราสิย่างขึ้นไปแทกเอาอยู่เฮือนเลย <laughs> เพราะว่าเฮือนติดกันแทกแอวแทกอ่าความสูงเนาะพี่น้องเนาะแทกหัว นายเก่งออกทางพี่ ออกพี่ โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอ่าพาน้องมาซื้อสุดมง ก็ว่าสิให้ได้ใส่แหละแต่ว่าบ่ได้ใส่ซับมันบ่มีต้องได้สั่งตัด ต้องได้รออีกเทื่อหนึงเดี๋ยวว่าเพิ่นสิเป็นอะไรว่าเพิ่นสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึง เดี๋ยวเพิ่นไปหากินข้าวก่อนบัดนี้ หิวข้าวแล้วไปทางพี่ ไตตนได้พี่น้องเลยอ่า แนมเบิ่งหมู่ใส่ แนมเบิ่งแต่คนอื่นใส่ แล้วก็เบิ่งเอื้อยเอื้อยอ้ายๆใส่น้องก็คงสิอยากได้แหละเบิ่งทรง แต่ก็บ่มี ก็บ่ได้ว่ามาให้ใส่ทิ่มใส่ขว้างดอกพี่น้อง ก็สิให้ใส่เฉพาะอ่าเขาเจ้าก็สิใส่เฉพาะมื้อที่เป็นงานเป็นงานแก้วงานดองผูกคอต่อแขนเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเขาเจ้าจั่งสิใส่พร้อมอ่าสุดมงนี่แล้วก็ใส่ตอนช่วงอ่ากินเจียงเทศกาลปีใหม่พี่น้องเอ้ย มา ทาทางนี้นายเก้งเข้านี่
นี่ พาผู้บ่าว <laughs> พาผู้บ่าวมากินเฟอ เป็นตาแสบขนาดเลยซิมก่อนเดี๋ยวเค็มนะใส่ลายเดี๋ยวเค็มได้ ไอเพิ่นกับน้องในจึงกลับไปเนาะถ้าลมกันเรื่องสุดอีกเพราะว่าเมื่อกี้นี้ลืมเนาะลมบ่ได้ละเอียด พา ผู้บ่าวมากินก่อน ซิมก่อนแล้วค่อยปรุงตามที่เฮามัก ใส่ลายจักหน่อยเค็มนะ นั่นสือเย็นเย็นมังนาวหนุ่ม อ่ะกินซะหน่อยลองกินไม่ลองได้อ่ะ อ่า แล้วแต่เมื่อยเอาหนึ่งห้าเนาะ เออ จักปีละ
สองปีอะติ <laughs>
สองปีแล้วบ่ได้กินเฟอเนาะ ลืมวิธีปรุงแล้วน้องเพิ่นว่า เป็นแนวใดความรู้สึกได้ส่งคนละโต
ตื่นเต้นแน่
ตื่นเต้น ตื่นเต้น อันเอากะทิ ตื่นเต้นกันแฮงจนปรุงบ่เป็น
เปิดนะเราจะเสียเปิด
อ่ะ มักเผ็ดต้องมีปัดได้ไหม ดำนี่ทองกับตู้ดำนี่กะเดียกะละตุ น่ะนี่ทองเข้าไป นี่เลยเนาะของน้องฟาร์มก็สิเป็นข้าวปุ้น อืม นี่เลยของน้องฟาร์มก็สิกินเป็นข้าวปุ้นน้ำกะทิ อืม
จะจะจะบวชแล้วครับตรงไหน
ลองน้ำต่อยกับตัว
มียอดไหม
ก็เนี่ยนะ
กินข้าวก้อนบัดนี้พี่น้องนี่เด้ เออข้าวเปียกได้อันนี้
กินข้าวแล้วเด้
น้องวน น้องวนลีกินหยัง กินเฝอ
เออ
น้องวนโตก็กินเฝอ
กัน หน่อย
น้องไนกิ้งกินข้าวปุ้น กินให้หมดเด้อไนกิ้งเด้อ น้องไนกิ้งกินข้าวปุ้น ส่วนเอื้อยฟาร์มกินข้าวซอย อันนี้ข้าวซอยมาแล้วโอ้
อืม
ข้าวซอยเป็นหน้าตาแนวใดน้อข้าวซอยเป็นหน้าตาแนวนี้ นี่เลยอันนี้คือคือข้าวซอยใส่คอเส้น
นี่
ขอเบิ่งเส้นข้าวซอยหน่อย
นี่เด้ซอย
โอ้ข้าวซอยอันนี้เนาะ
ซอยเป็นเส้น
เคยกินกับอ่าบ่าวตุ๊กกับไอ้แขกผู้ไทยดำพี่น้องว่าเพิ่นเคยกินแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แต่ว่าบ่าวเพิ่นตัดสินใจกินข้าวเปียก
อันนั้นเนาะ
<laughs> กินฮอดข้าวเปียกคือเก่า
ข้าวเปียกใส่หญ้าแซ่บ
อืมข้าวเปียกไชยะแซ่บนุ่ม ให้เดี๋ยวบ่าวเพิ่นกินข้าวก่อนบัดนี้อันนี้ก็วังข้าวหลามอันนี้
ตอนหนึ่งที่เตรียมให้
ข้าวหลามที่เพิ่นซื้อมา ยี่สิบห้าพันกีบนี่
ตอนนี้
เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเขาเจ้าใส่หยังอยู่บ่มันคือ
ใส่กะทิ อันนั้นเป็นพวกวันโตซื้อ
อ๋อ
ของเจ้า
อ้าวบ่แม่นติเบิ่นตัวก็เซื้อ
เต็มที่
คือบ่แกะกินของอ้ายหั่น อ๋อเขาเจ้าใส่กะทิ หอมใครเบิ่งแหนมเบิ่งคือบ่มีคือว่าข้าวลาๆเนี่ยเนาะ กินเข้าไปแบบมีกลิ่นหอมหวาน ผักกับเพียบพี่น้องเอ้ยเฝอบ้านบ่เพิ่นสิบ่คือเฝอเมืองไทยเดะ บ่คือข้าวเปียกเมืองไทยเดะ เครื่องปรุงก็หลายๆ นี่เลย มีมีครบ มีซอสพริกซีอิ๊วดำน้ำปลา ซีอิ๊วขาว พริกน้ำตาลนะผักอะบักนาวโอเคเนาะได้คนละโตเนาะเวิร์ลีได้สองถุงละถุงหนึ่ง
เริ่มเลยครับเรา
อ๋อถุงหนึ่งของน้องเสียงเฮของน้องสาวหาของนายกิ้งอันนี้ของนายกิ้งได้ของนายกิ้งได้อันรองเท้าปลอบใจเบิ่งดูคาดว่าน่าจะนุ่งได้เนาะของน้องเสียงเฮกางเกงยีนอ้ายบ่เคยเห็นเสียงเฮใส่กางเกงยีนเราบ่มีจักตัวเลยบ่
ดูคือว่ามีตัวนึงอ่ะ
บ่มีเนาะ มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นอันนี้คือสิเป็นตัวแรกในชีวิตเลยเลยนี่ได้ใส่กางเกงยีนได้ใส่ส้งยีนนี่พี่น้องบ่เพิ่นนี่เป็นคนเลือกให้นี่บ่ถูกใจก็แม่นตำหนิบ่เพิ่นคนเดียว <laughs> อันนี้ใส่ของเจ้าดูเป็นอะไร <coughs> อันนี้ของน้องเวิร์ลี่อันนี้เขาจะเอาแนวนี้นี่เลยบ่เพิ่นบ่ได้บ่เพิ่นบ่มีเงินซื้อบ่เพิ่น <laughs> มันบ่ถูกใจพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่นั่นหรอกมันบ่ถูกใจก็เลยบ่ซื้อมันบ่ถูกใจแล้วก็ซื้อมาเดี๋ยวมันก็สิเสียดายเงินซื้อมาแล้วบ่นุ่งอ่ะอ่ะขอลองเบิ่งโตวันโตเด้อ
คือกันเบิด
ขอเบิ่งหมดคือกันแต่
แม่น
ลายอันเดียวกันซะบ่
คือกัน แม่นเด้อ
บ่ต่างสีนี่
ต่างสี
เออ
แต่ของนี่สีดำแต่
ลายเดียวกันแต่ว่าบ่อนสก๊อตหั้นต่าง
เออเป็นสีดำ
ใส่ของนายกิ้งบัดนี้น่ะ
แพงกว่านั่นโตที่เจ้านุ่งหั่นบ่อันนี้อันนี้แพงกว่าแต่ตัวนี้สามแสนนั่นนี่ทั้งหมดเจ็ดแสนสองคนพอดีเป็นหนึ่งพัน
สามคน
หนึ่งเออสามคนพอดีเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเฉพาะของน้องบนลีกับน้องบนตัวโอ้เอาพับบ่คือก็อันนี้ของนายกิ้งบัดนี้โอ้นายกิ้งได้ไปซักนายกิ้งได้รองเท้ามาปลอบใจเนาะสุดมงอ่ะบ่เพิ่นสั่งแล้วสั่งให้เขาเจ้าตัดให้ล่ะบ่ฮู้ว่าสิเป็นมื้อใดจังสิได้ได้มื้อใดก็ไปเอามื้อนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
เกิบนายกิ้งเท่าใดนายกิ้ง
เกือบของนายกิ้งนี่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบพันกีบนี่ประมาณร้อยกว่าบาทเอาไว้ใส่กับอ่าสุดมงบ่ได้ให้ไปใส่เล่นได้ใส่เล่นเราตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เราไว้ใส่ออกงานเนี่ยไว้ใส่ออกงานงานดองงานแต่งพี่น้องเอ้ยใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะเอาสีนี้ดีใจป่ะ
ดี
ดีใจเนาะ
ขอบ
เอาดีใจเฮ็ดอะไรดีใจเย่ป่ะ เอาขอบใจเด้อ
ຂອບໃຈ
เด้
ຂອບໃຈຫຼາຍນະ
<laughs> อ่ะขอบใจหลายๆเอาขอบใจหลายๆโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้หมดคู่คนของน้องไนกิ้งกับได้คือกันสุดม่วงแต่ว่ายังสั่งกับเจ้าตัดอยู่ยังบ่ได้แล้วแต่ตัดแล้วแล้วบ่เพิ่นก็สิเอามาใส่ให้เบิ่งแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งอ่ามื้อนี้บ่เพิ่นก็ได้พาน้องๆพาน้องเวินลีเวินโตแล้วก็น้องไนกิ้งไปตลาดไปเดินตลาดไปซื้อกางเกงซื้อส้งเอาไว้นุ่งออกออกเวียกออกงานไว้นุ่งไปเล่นไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องบ่มีส่งเสื้อผ้าบ่มีกางเกงนุ่งไปเล่นนุ่งไปเที่ยวมีแต่มีแต่เครื่องเครื่องเฮ็ดเวียกเครื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่ะกับบ่มีหยังหลายเดี๋ยวบ่เพิ่นก็สิได้อำลาพาจากแล้วมื้อนี้เอาไว้เจอกันมื้อต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีบ๊ายบายสิพากันไปให้เลยบ่บัดนี้